จะทรงตรวจพิสูจน์พลังวิญญาณเหรอพะยะค่ะ อะไรกัน เป็นราชวงศ์คนใหม่คนนั้นที่เจอคราวนี้เหรอพะยะค่ะ ใช่แล้วล่ะ เด็กคนนั้นคือลูกของฉันกับจักรพรรดินีเป็นธิดาเชื้อสายตรง นั่นมันหมายความว่าการตายของพระโอรสตัวน้อยเป็นเรื่องเท็จงั้นเหรอ แถมยังไม่ใช่พระโอรสอีกด้วย ฝ่าบาทตรัสว่าเป็นพระธิดาใช่ไหมพะยะค่ะ แม้จะประกาศว่าเป็นโอรสแต่จริงแล้วเป็นธิดา ดังนั้นขอให้เตรียมตรวจพิสูจน์อย่างลับที่สุดด้วย กระหม่อมเตรียมกระหม่อมจะรีบเตรียมการให้ไวที่สุดพะยะค่ะ แอบ ปึก ทรงได้เจอชูเอลิน่าแล้ว แต่ก็ยังกลับมาเฉยๆเหรอพะยะค่ะ ถ้าถ้าเสด็จพ่อทรงพากลับมาไม่ได้ลูกจะไปเอง ใช่แล้ว ครอบครัวต้องอยู่ด้วยกัน ต้องรีบเอาตัวลูกสาวคืนมาจากแกรนดยุคให้ไวที่สุด และเพื่อกันนั้นก่อนอื่นต้องเรียกหน่วยสืบสวนกลับมา ครั้งนี้จะทำอย่างรอบคอบ ฉันจะตรวจสอบทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่อยากเป็นคนโปรดไง ทำไมยังตื้ออีกคะ สามสิบสาม พี่เวนดี้อยากดื่มอะไรคะ เออ งั้นขอเป็นชาแดงได้หรือเปล่า นี่ค่ะพี่ พอชูชูรินให้รู้สึกกลิ่นหอมกว่าเดิมอีกนะเนี่ย ต่อไปเป็นพี่ให้พี่ด้วยชูชู พระเจ้าช่วย คุณหนู คุณหนู ตึกตึกตึก องค์รัชทายาททรงตามหาคุณหนูอยู่ค่ะ รัชทายาท รัชทายาทเหรอ พูดอะไรน่ะ รัชทายาทจะมาหาน้องเราทำไม บอกไปว่าไม่อยู่ ระบุชัดเจนเลยเหรอว่ามาหาชูชู ไม่ได้ ห้ามเปิดประตูให้ เออ แต่ว่าคุณหนูช่วยด้วยค่ะ จะให้รัชทายาทที่มาเยือนด้วยตัวเองกลับไปงั้นเหรอ แบบนี้มิ นีน่าคงถูกจับไปด้วยฐานโทษ แบบนี้นีน่าคงถูกจับไปด้วยโทษฐานหมิ่นประมาทราชวงศ์แน่ๆ ต้องทำยังไง เดี๋ยวพระเจ้าชูชู หัวร้อนอะไรอย่างนี้ คะ ชูชูรีบกลับห้องดีกว่าพี่จะให้ขี่หลังนะ นี่เดี๋ยวก็ล้มหรอก อะ เออ เป็นการต้อนรับที่เย็นชาจริงๆ คนคนนั้นคือรัชทายาทเหรอ เดิมทีเป็นแนว เดิมทีเป็นแบบนั้นเหรอ หน้าตาแววตาต่างออกไป ทำ ทำไมนึกถึงหน้าตาที่ถูกบรรยายเป็นตัวหนังสือได้ชัดเจนแบบนี้ รัชทายาทที่ฉันจำได้จะจ้องด้วยแววตาอันแหลมคมทุกครั้งที่มองชูเอลีน่า ใบหน้าเหยียดหยามที่บอกว่าชูเอลีน่าไม่มีทางเป็นน้องของเขาอย่างคงแจ่มชัด เธอเองสินะ ฉันชื่อลูคัส ลาฟิส อิฟนิ่ง เดอัฟนีเซีย รัชทายาทแห่งจักรวรรดินี้ ฉันอยากเจอเธอจริงๆ น้องของฉัน บอกว่าบุตรแกรนดยุคเป็นน้องอย่างนั้นเหรอ ทรงเล่นแรงไปนะพะยะค่ะ ขอประทานอภัยแต่เธอเป็นน้องของกระหม่อมพะยะค่ะ คุณหนูของเรามาจากบ้านเด็กกำพร้าไม่ใช่เหรอ หรือว่าเป็นพระธิดาตัวจริง องค์รัชทายาทเสด็จมาเองเลยเหรอ ถึงถึงถ้าจะเปิดปากพวก ถ้าจะปิดปากพวกเมย์ก็คงยากเอาการก่อนอื่น เป็นเกียรติที่ได้พบรัชทายาทแห่งจักรวรรดิชูเอลิน่าเดเวลอสเพคะ ททำไมพูดจาแข็งกระด้างอย่างนั้น แล้วก็เธอไม่ใช่ไวรัสแต่เธอเป็นอิฟนิเซียต่างหาก เสด็จพ่อทรงพาเธอกลับไปไม่ได้ ฉันก็เลยมาแทน กลับพระราชวังกับฉันเถอะ พระองค์ไม่ใช่ครอบครัวของหม่อมฉัน พี่ชายของฉันมีแค่สองคนเพคะ ใช่ไหมคะ พี่วินดี้ พี่เดล ใช่แล้ว ใช่แล้ว ดูเหมือนพระองค์จะเข้าใจอะไรผิดนะพะยะค่ะ ชูชูเป็นน้องสาวของกระหม่อม พระองค์ทรงไปหาที่อื่นเถอะ อึก ต่อให้ทำหน้าแบบนั้น ฉันก็ไม่นึกอยากสนิทกับคนที่ทำให้ชูเอลีน่าถึงแก่ความตายสักนิด เป็นไปไม่ได้ เธอคือของขวัญชิ้นสุดท้ายที่เสด็จแม่ทรงเหลือเหลือไว้ให้ ฉันรอวันที่เธอ ฉันรอวันที่จะเจอเธอมาโดยตลอดนะ เสด็จแม่ที่ว่าหมายถึงองค์จักรพรรดินีที่สวรรคตไปเหรอพะยะค่ะ ใช่แล้ว ผู้ที่จากไปจะให้กำเนิดน้องสาวของกระหม่อมได้อย่างไง ถึงจะถึงจะรู้ตัวตนของชูชูอยู่แล้วก็เถอะ แต่จะปล่อยให้ราชวงศ์ได้เปรียบไม่ได้ เด็กคนนั้นที่เกิดก่อนที่เสด็จแม่จะสวรรคต เด็กคนนั้นที่เกิดก่อนที่เสด็จแม่จะสวรรคต พระโอรสพระโอรสสวรรคตแล้วไม่ใช่เหรอพะยะค่ะ ไม่ใช่โอรสแต่เป็นธิดาตามที่ร่องรอยพลังวิญญาณบอก ร่องรอยพลังวิญญาณไม่เคยได้ยินมาเลยว่ามีอะไรแบบนั้นหลงเหลืออยู่ ว่าแต่ทรงเห็นร่องรอยพลังวิญญาณเหรอพะยะค่ะอ๋อใช่แล้วล่ะ ถ้าเป็นราชวงศ์ก็สามารถตรวจสอบได้หมด เพื่อใช้พลังวิญญาณไปเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหมล่ะ ฉันสัมผัสได้ลางๆ ถ้าเป็นราชวงศ์ก็รับรู้ได้หมดเหรอ งั้นเอสเอล่ารับรู้ถึงพลังวิญญาณของฉันหรือเปล่า ไม่ว่าฉันจะไปไหนหรือว่าทำอะไรก็รู้หมดเลยเหรอ อึก ฮ่า องค์รัชทายาททรงมีหลักฐานว่าหม่อมฉันเป็นองค์หญิงไหมเพคะ ใช่แล้วล่ะ ใช่แล้วหลักฐาน คำพูดที่พักชูเลน่าในอดีตไปสู่หน้าผา หลักฐานล่ะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็เอาแต่บอกให้แสดงหลักฐานว่าเป็นองค์หญิงตัวจริง ฉันเบื่อคำโกหกของเธอเต็มทน นึกว่าพอได้เอาคืนแล้วจะสะใจแต่ไม่รู้สึกอะไรเลย แปลว่าครอบครัวของครอบครัวร่วมสายเลือดไม่ใช่คนสำคัญสำหรับฉันอย่างนั้นสินะ ครอบครัวของฉันมีแต่พ่อและพี่พี่จริงๆ แต่ทำไมรู้สึกแบบนี้ล่ะ เพราะความเพราะแววตาที่มองฉันต่างจากความทรงจำ ถ้างั้นองค์รัชทายาทคนที่พระองค์ทรงตามหาคงไม่ได้อยู่ในคฤหาสน์ของเราพะยะค่ะ ตระกูลแกรนด์ดยุคจะส่งแขกโดยไม่ให้โอกาสนั่งเลยสินะ คนที่มาโดยไม่บอกล่วงหน้าคือนายนะ วันนี้เป็นวันที่ต้อนรับแขกผู้มาเยือนโดยไม่แจ้งล่วงหน้าไม่ใช่เหรอท่านชาย ขอประทานอภัยสวนในคฤหาสน์ของเราค่อนข้างงดงามเลยทีเดียว กระหม่อมจะนำทางไป ดี แต่ว่าคนนำทางฉันอยากให้เป็นองค์ท่านหญิงมากกว่านะ องค์ท่านหญิงมากกว่าน่ะ เหมือนเขาคิดจะตื้อแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแฮะ ไม่ ในเมื่อไม่มีแกรนด์ดัชเชสฉันก็ต้องเป็นคนรับแขก มับ กระหม่อมรู้จักคฤหาสน์ดีกว่า ดังนั้นจะนำทางไปพร้อมกับชูชูพะยะค่ะ ไม่ต้องห่วง พี่จะไม่ปล่อยให้เธอเจอเพียงลำพังเด็ดขาด ทั้งสองคนพยายามช่วยฉันอยู่ ฉันจะเอาแต่ซ่อนไม่ได้ ฟรังก์ คะ พาไคกับมิย่าไปที่ห้องแล้วก็เตรียมชุดน้ำชาให้ที บอกลูซี่ให้เอาเรื่องนี้ไปแจ้งป้าป๋าด้วย พ่อต้องได้รู้เรื่องนี้ ไม่อยากเป็นคนโปรดไง ทำไมยังตื้ออยู่อีกคะ สามสิบสี่ จะว่าไป ท่านหญิงดูผอมมากเลยนะ ฮะ ลมพัดก็ปลิวแล้วมั้ง ตึง ฉันฉันผอมขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันอ้วนขึ้นเยอะเลยนะ มีที่วางมีของอร่อยเยอะกว่าที่ที่วางมีของอร่อยเยอะกว่าเป็นกองเลย ให้ตายสิ กว่าจะขุนให้อ้วนเท่านี้ได้ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ น่าขันสิ้นดี พูดคนเดียวดังเกินไปแล้วเดว อะไรนะ คนเราผอมได้มากกว่านี้อีกเหรอ อ่า ไม่มีอะไรให้ต้องตกใจขนาดนั้นสักหน่อย ฉันปกติสุดๆแล้วนะ ปกติ ตึงตึงเฮ้ย ทำไมเดินแบบนั้นชูชู อะไรติดรองเท้าเหรอ อะ เดี๋ยวพี่แอบเอาออกให้ดีไหม ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกังวลมาโดยตลอดแต่เหมือนจะหายในคราวเดียวเลย ถวายบังคมรัชทายาทหม่อมฉันเป็นหัวหน้าเมดคฤหาสน์กุหลาบขาว ชื่อว่าลูซี่เพคะ เมดผู้ช่วยเมดผู้ช่วยรับใช้ฟรังก์เพคะ คุณหนูชาได้แล้วค่ะ ขอบใจนะ ฟรังก์ไปบอกตามที่ขอเรียบร้อยแล้วสินะ ชู ไม่สิ ท่านหญิงไม่คิดจะมาที่วังโดยสมัครใจเลยเหรอ หม่อมฉันยังเป็นเด็กไม่มีเหตุจำเป็นจะให้ไปพระราชวังเพคะ ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้ นี่คือบัตรเชิญจากพระราชวังถึงเธอ บัตรเชิญ ถึงคุณชูลีน่า ขอเรียนเชิญร่วมงานเต้นรำของพระราชวัง เนื่องในเทศกาลปีใหม่ องค์หญิงเอสเอล่า องค์หญิงเอสเอล่า ฮะ เอสเอล่า ชูชูเป็นไรไป สีหน้าไม่ดีเลย บัตรเชิญไปร่วมเทศกาลปีใหม่ขององค์หญิงค่ะ รัชทายาทในตอนนี้ไม่รู้ว่าเอสเอล่าทำอะไรกับฉัน คงเพราะแบบนั้นถึงได้ยื่นบัตรเชิญของเอสเอล่าให้ฉันอย่างง่ายดายแบบนี้ ทั้งที่รู้แต่ก็ยังรู้สึกว่าถูกทรยศ คำพูดที่เรียกฉันว่าน้องอย่างไม่หยุดหย่อน แววตาที่เหมือนร้องขอ ฉันคงหลงไปกับสิ่งเหล่านั้นชั่วขณะหนึ่ง จริงเด็กคนนั้นไม่ได้เชิญ ยิ่งมาแค่เพราะเด็กคนนั้นขอยิ่งไม่ใช่ไปกันใหญ่ นั่นเป็นบัตรเชิญจากเสด็จพ่อ ตึง เธอยังเด็กเกินกว่าจะเข้าสู่สังคมชั้นสูง จึงเชิญในนามงานเลี้ยงเด็ก งานเลี้ยงของเด็ก หม่อมฉัน นี่คือคำสั่งจักรพรรดิ เธอต้องไปเมืองหลวงกับฉัน เอ๊ะ ชูชู คริสตาเฮลอสชูเฮเดไวลอสพะยะค่ะ กระหม่อมเคยเจอพระองค์เมื่อครั้งยังเด็ก ทรงพระเจริญขึ้นเยอะนะพะยะค่ะ แกรนด์ดยุค ผมพอจำได้ลางๆครับ องค์รัชทายาทจะ องค์รัชทายาทน่าจะทรงทราบอยู่แล้ว แต่ตระกูลไกรยุคมีสิทธิ์ไม่ร่วมเทศกาลปีใหม่เพราะการปราบปรามพะยะค่ะ ป๊าป๋า ป๊าป๋า เรียกป๊าป๋า ชูชู ถ้าอยากปฏิเสธก็บอกมาเลย พ่อจะจัดการให้เอง ตั้งแต่มาที่ตระกูลไกรยุคก็หลุดจากต้นฉบับไปไกล และผลของมันคงเป็นการทำให้ได้เจอแอสเอล่าไวขึ้น ถ้าเจอตอนนี้จะเป็นไรไหม หากเจอทั้งอย่างนี้ฉันจะไม่โดนแย่งชิงสิ่งสำคัญไปอีกเหรอ ชูชูอยากทำอะไร ชูชูอยากทำยังไง พ่อจะทำตามที่ลูกต้องการ ในต้นฉบับชูลีน่าคิดว่าแอสเอล่าเป็นเหมือนผู้ล่าผู้ล่าอำมหิต แต่ว่าเธอไม่ใช่ผู้ล่า แอสเอล่ากับพระมเหสีเป็นแค่ผู้รุกรานที่ขโมยชีวิตของฉันไป ฉันจะไม่ยอมพังพินาศง่ายๆตามที่พวกนั้นต้องการ หนูจะไปค่ะ หนูต้องไป อืม ชูชูอยากทำอะไรก็บอกมาได้เลย แต่จะปล่อยจะปล่อยเด็กเล็กไปคนเดียวไม่ได้ ผู้ปกครองไปด้วยได้ใช่ไหมพะยะค่ะ แน่นอนครับ หากเสร็จธุระแล้วกระหม่อมคงต้องขอตัวก่อน พอดีเป็นเวลานอนกลางวันของเด็กๆแล้วพะยะค่ะ แอด งั้นผมก็ งั้นผมก็คงต้องไปพักด้วย พ่อบ้านจะนำทางไปที่ห้องพักให้พะยะค่ะ ถ้าอย่างนั้นไว้พบกันใหม่ ตึก เก็บเรื่อง เก็บเรื่องในวันนี้เอาไว้เป็นความลับด้วย หากรั่วไหลออกไปฉันไม่อภัยให้แน่ รับทราบ จะทำตามที่สั่งค่ะนายท่าน แล้วก็วันนี้ลูกไปเทศกาลปีใหม่ด้วยนะ พ่อคงจะอยู่ด้วยตลอดไม่ได้ เพราะว่าเป็นงานเลี้ยงของเด็กๆ ดังนั้นลูกต้องคอยเฝ้าดูอยู่ข้างๆในฐานะอัศวินองครักษ์ ครับ ท่านพ่อ ฉันจะทำให้เสียใจที่มาแตะต้องฉัน ตราบใดที่ทุกคนยังค้ำจุนอยู่ด้านหลังอย่างมั่นคง ฉันจะไม่พ่ายแพ้เด็ดขาด